ชอบไอ้
อืม
มันหันแล้วหันแล้วเห็นไหม
โอ้โหน้ำหันแล้วหันแล้ว
มันหันตัวแล้ว
หันติ้งมันว่ายแล้วมันว่ายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันว่าย แม่มัน
มันมองไอมันมองไอ
แม่ มันหันแล้วมันว่า
นี่แหละที่ไปสวนจตุจักรแม่ว่าจะไปพาไปดูปลานี่แหละมันหาไม่เจอ
ไปเดินไปตามทาง ไป
ตัวใหญ่กว่านี้ใหญ่เท่าเอวเลย
อุ้ย
ปาด อุ้ย
ขอน้ำหน้า ทางนี้ล่ะไปไหนเนี่ย
เนี่ยเดินไปเนี่ยหรอก เนี่ยเดินไปเนี่ยข้างบนเนี่ย เออข้างล่าง
อ๋อนี่
เออโอ้มีทางเดินด้วยอย่างดีเลย
อุ้ยโคตรตื้นอะแม่
อืม
โคตรเสียวมีฟลามิงโก้ ไปฝั่งไหนดี
ไปเดินไปหนึ่งตามทาง
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ยังไงไปตามทาง
ฮะ
ไปตามทางไปเลย
ตรงนี้ไปไหน
นู่นมังกรบนต้นไม้นู่น
เอ
เออ
ล
นี่ทางนี้
เฮ้ยแม่ดูก็
นี่
เฮ้ยปลาปลา
เฮ้ยตัวนั้นไงที่เองเจอที่วัดตะโกอ่ะ
อืม
ตัวขาวๆตัวนั้นอ่ะ
นี่
เออ
แม่เมื่อกี้หนูเห็นมันเป็นสายดวงตัวนั้นน่ะ
ไหน
เออไปสายลุงเลย
ไปดูว่า
โอ้
ไปเดินไปลูก
ไม่ดูอยู่ ไม่
โอ้
ไป
ไปไหนต่อ
มีน้ำตกด้วยเห็นไหม
ดูสิดูสิ
โอ
อยาก้เข้าไปดูตรงนี้
โอ้
ทำดีนะน้องไปลง
พี่แม่หนูเห็นอะไร
ไหน
นู่นน่ะ
ลงไปดูเลยลงไปได้
สองตัวเลย
มีพญานาคด้วย
นี่ไงตรงนี้อีก
เออลงไปเลย
นี่ไงเต็มเลย
ไปดูดิ
มาลงมา
มีหลายตัวเด็กปลา
นี
เออ่โอ้ปลาเต็มเลย
ระวังตกเด้อ
ไอเอาไหมทักตัวลูก
ปลามันไม่ไหล ไปฝั่งนี้
นู่นน่ะ พ่อไม่รอกันเลย เฮ้ย
เจออีกแล้ว
เฮ้ย
แม่เสียว
มา
มีหมา เอลมา เอล
โอ้ทำไมเสียวจัง
แม่ หนูเห็นหมาตัวเล็กด้วย
โอ้ถึงหลังคาเลยนี่
เออมีหมา มีหมาด้วย
นี่หมา
มีทางลงมาหมาน้อยเฉยหรอกไป
แม่
ไม่กลัวหรอกหมาน้อยนู่นเต็มวัดเลยนี่
แม่พาไปดูหมาน้อยตรงข้างล่างหน่อย
ไปลงก็ต้องย้อนลงนู่นเลย ไปแน่
ก็มีแม่มันอยู่จะกัดนะ
ๆไหนแม่มันเดี๋ยวดูก่อน ไป
ไม่หนูกลัว ไป น่าเห็นไหม มันเห่า
เอา ฮะ เออ
ระวังตก ไม่เอาไม่เอา
เอาดูตัว ก็จะพาลงนี่
อะไร
น้องมันกลัว
เธอไปดึงน้องน้องมันเลยกลัวน้องมัน
หนูไม่กล้าไป
มา น้องแอลนะมานี่
พ่อหนูไม่ไป
ไปไหมแบบนี้เออ
ไปดูหมาที่เขาจะ
เอวไปทำหนูน้องก็เลยชะงักเลย
หัวใจจะวาย
ว่ะ
อะไรหรอก
อุ้ยหนูกลัวเสีย
นี่อ่ะ มาอยู่กับพ่อไม่ทำอะไรหรอก
จะหยอกหนูไง
มา
เมียว
มันมาเล่นหรอกมา มานี่มานี่ โอ้ยมันไม่มาแล้วมันกลัวหนูแล้วโอ้ย
ไปดูหมาตัวนะ
ฮะ
มาหาหนูด้วย แม่จับมันได้ไหม
อ่ะมันกระดิกหางนะมันชอบไงมันกระดิกหาง
แม่
ถ้ามันดุหางมันจะนิ่งเลย
แม่จับมันได้ไหม
ได้
จับได้แต่มันเปื้อนหรอก
เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือไง
เฮ้ย
ไปเล่นน้ำเดี๋ยวก็ได้ลงน้ำ ไปดูหมาสีดำดิ
ไหนสีดำ
ดูหนู
ไหนพาไปดูมา
แอบมันแอบอยู่ตรงหมาเมื่อกี้อยู่ตรงนู้น นี่
ต้นทุเรียน
ฮะ
ต้นทุเรียน แม่ตัวเล็ก
ไม่ตัวสี
นี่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 มันอยู่นี่เห็นไหมนี่
แอบมัน
กระดิกหางนิกนิกนิกอยู่นั่น
แม่ไปตัวนี้
ไป
เอาหนูดูอยู่เนี่ย นี่ตัวนี้น่ารักอะพ่อเนี่ยตัวเนี้ย
เออตอนนี้มีกี่สี
ห้าสี
สีไหนมีสีอะไรด้วยนะลูก
แม่ไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนึงใหญ่อุ้ยตัวใหญ่
สวนเพิ่มสุข
แม่เมื่อกี้หนูบอกมันว่าไปแล้วแล้วมันมองหน้าหนูเลย
มองหน้าเลยเหรอ
มันก็ตามมาแล้วมัน
ไม่ไงตามมาเลย
ตามมาเลยเหรอ ตันแล้ว
สถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ มาลงมาลูก ถึงถ้ำข้างล่าง
โอ้
เจ้าที่เอาวิ่ง แม่ ทำไมทาง